ไงฉันมารีนามีความหมายว่าทะเล ก่อนที่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังกดไลค์และติดตามด้วย ฉันเกิดในเมืองประมงเล็กๆ ถึงแม้พ่อแม่จะไม่ได้รวย แต่ตอนเด็กฉันมีความสุขมาก ลมทะเลทำให้ฉันแข็งแรง ฉันวิ่งและว่ายน้ำได้เร็วกว่าเด็กคนอื่นๆ ฉันชอบออกไปตกปลากับพ่อตอนเช้า และเล่าให้แม่ฟังตอนกลางคืน หนูเห็นหนวดสัตว์ร้ายในทะเลค่ะแม่ เขาคว้าเรือเอาไว้เหมือนจะคว่ำเรือหนูให้จม หนูพยายามจะคุยกับเขาแบบเป็นมิตร หนูคิดว่าเขาคงโกรธและก็เหงาที่ต้องอยู่คนเดียว เราเป็นเพื่อนกันแล้วเขาก็ปล่อยหนูไป
<laughs> จริงเหรอ แล้วทำไมพ่อลูกไม่เห็นล่ะ
เพราะสัตว์ร้ายจะโผล่มาให้แค่เด็กเห็นไง ผู้ใหญ่ชอบตะโกนหรือปาหินใส่โดยไม่ฟังพวกเขาเลยอ้อย แม่ปล่อยหนูได้ยัง
ไม่ใช่ความผิดของแม่สักหน่อยที่ผมลูกพันกันอยู่เฉยๆนะ
ตอนอายุเก้าขวบ น้องชายฝาแฝดก็คลอด ฉันดีใจได้เป็นพี่คนโต ฉันเฝ้าตอนพวกเขาร้องไห้ เปลี่ยนผ้าอ้อม เล่าเรื่องของฉันให้ฟัง พวกเขาเชื่อทุกคำ มันดีมาก แต่พออายุสิบสามทุกอย่างก็เปลี่ยนไป วันหนึ่งพ่อบอกว่ามหาเศรษฐีได้ซื้อเมืองของพวกเราไป เขาจะเปลี่ยนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวริมทะเล ทุกครอบครัวได้รับเงินชดเชย ถึงจะรู้สึกแย่ แต่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากย้ายเข้าเมือง พ่อทำงานเป็นช่างไม้ ฉันก็ได้เข้าโรงเรียนรัฐ ฉันพยายามทำตัวให้กล้าที่สุดตอนแม่มาส่งที่โรงเรียน แต่ในใจฉันกำลังสั่นแบบแมงกะพรุนเลย ฉันไม่ชินกับที่คนเยอะ อาทิตย์แรกฉันแทบไม่เงยหน้าเลยด้วยซ้ำ ฉันจำทุกคนจากรองเท้า ระหว่างพัก ฉันกินข้าวคนเดียวในห้องเก็บของ วันหนึ่งตอนเดินกลับบ้าน ฉันเห็นเด็กโตกำลังรุมล้อมใครบางคนและหัวเราะ และฉันก็เห็นว่าคนนั้นใส่รองเท้าแอนท์แมน และมันก็เป็นของทอมจากห้องฉันไม่ผิดแน่ เฮ้ย พวกนายหยุดนะ ปล่อยเขา
เธอเป็นแฟนของเจ้าทอมมี่ตัวน้อยเหรอ ไม่รู้เลยว่ามันเป็นตัวประหลาดนะคุยกับแมลงด้วย <laughs>
แล้วไง ฉันก็คุยกับอีกา ถ้านายไม่ปล่อยเขาตอนนี้ฉันจะเรียกพวกมันมาจัดการนาย ฉันพูดบ้าอะไรเนี่ย
โอ้ เอาดีโชว์ให้ดูหน่อย
ฉันไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ฉันกระพือแขนและส่งเสียงเหมือนอีกาคอแหบ พวกเด็กผู้ชายหัวเราะกันเสียงดังขณะฉันพยายามอย่างเอาเป็นเอาตาย แล้วจู่ๆฝูงอีกาก็โผล่ออกมา ฉันตกใจเหมือนคนอื่นๆ โจมตี ควักลูกตาพวกมันออกมาเลยเด็กๆ ก้า ก้า พวกเด็กผู้ชายทั้งกรี๊ดและวิ่งหนีกันออกไป ทั้งที่อีกาไม่ได้ไล่พวกเขาเลย มันเป็นความบังเอิญที่ยอดเยี่ยมมาก
ว้าว เธอเท่สุดๆเลย
เอ่มคือว่าจริงๆแล้ว ช่างมันเถอะ ฉันเท่สุดๆ และเป็นเพื่อนกันไหม
ผมยอมกลายเป็นบริวารของท่านนายหญิง
นี่คือวิธีที่ฉันได้เพื่อนคนแรกในเมืองนี้ และเขาก็ชอบแมลงมาก ทั้งฉลาดและอ่อนโยน แถมเขายังช่วยฉันเรื่องการบ้านด้วย เขาชอบฟังเรื่องของฉัน เวลาอยู่กับทอมทำให้ฉันคิดถึงบ้านน้อยลง หลังจากเรียนม.ปลายได้ไม่นาน วันหนึ่งฉันกลับบ้านกับเขา ก็เจอน้องๆทำสงครามอาหารกันใหญ่เลย ให้ตายหยุดเดี๋ยวนี้นะ แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่ แม่ไม่ตอบฉันเลยรีบวิ่งขึ้นไปหา แล้วเจอแม่นอนสลบที่พื้น ทอมโทรเรียกรถพยาบาลแล้วเราก็พาเธอไป
แม่แม่จะโอเคหรือเปล่าฮะ
แน่นอนน้องรัก ผมกลัว ไม่ต้องกลัว ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่ามันไม่ใช่ สัปดาห์ต่อมาแม่ออกจากโรงพยาบาล แต่ยังคงต้องดูแลเป็นพิเศษ พ่อจ้างพยาบาลตลอดเวลาไม่ได้ ฉันเลยช่วยเท่าที่ไหว ทุกวันหลังเลิกเรียน ฉันรีบกลับมาจัดยา จัดหมอนและนวดเท้าให้แม่ พ่อทำงานจนดึก ฉันเลยทำอาหาร ทำความสะอาด และดูแลน้องชายทั้งสองที่ทำฉันประสาทเสีย แต่บางครั้งพวกเขาก็ทำให้ฉันชื่นใจ อย่างเช่นพวกเขาไปเก็บเหรียญจากน้ำพุที่สวนสาธารณะเพื่อสั่งพิซซ่าสำหรับกินสามวัน ฉันเลยไม่ต้องทำอาหาร พอแม่อาการดีขึ้นก็ถักสเวตเตอร์ ส่วนพ่อก็เล่าเรื่องตัวเอง บางวันแม่ก็ดี บางวันก็ไม่ใช่ คืนหนึ่งฉันเห็นพ่อนั่งอยู่ พร้อมบิลค่าใช้จ่ายตรงหน้าเขา ฉันอยากจะช่วยพ่อมากๆ วันถัดมาฉันเลยแอบออกจากบ้านและกลับมาในไม่กี่ชั่วโมง พ่อ นี่เงินค่าใช้จ่ายบางส่วน
ห้าร้อยดอลลาร์เหรอมารีน่าลูกไปเอาเงินมาจากไหน
ฉันถอดหมวกออกและทุกคนก็ตกใจ หนูขายสิ่งเดียวที่หนูมี
<laughs> พี่ดูเหมือนพวกเราแล้วอะโธ่มารีนาผมยาวสวยของลูก ทำไมถึง
แม่ หนูโอเค แค่ผม เดี๋ยวก็ยาว ตาของพ่อเต็มไปด้วยน้ำตา และเขาก็ดึงฉันไปกอด
มารีน่าลูกรัก ลูกเป็นลูกสาวที่มหัศจรรย์มาก พ่อรู้ว่าเรากำลังลำบาก แต่ในวันหนึ่งชีวิตจะตอบแทนลูกเป็นสิบเท่าจากสิ่งที่ลูกทำเอาไว้ พ่อเชื่อแบบนั้น
วันต่อมาที่โรงเรียนจู่ๆตอนพักเที่ยงฉันก็ร้องไห้
เฮ้ย เธอโอเคหรือเปล่า หรือว่าแม่ของเธอ
เปล่า ไม่ใช่ ฉันรู้ว่ามันไร้สาระ แต่ว่าฉันคิดถึงผมของฉัน ทอมปล่อยฉันร้องไห้และใช้แขนเสื้อของเขาเช็ดหน้าให้ฉัน
ต่อให้เธอหัวล้านเธอก็ยังสวยนะมารีน่า เธอสวยทั้งภายในและภายนอก
ฉันโชคดีที่มีทอมอยู่ และฉันรักครอบครัวของฉันยิ่งกว่าอะไร แต่ยิ่งนานเข้า ฉันก็อดหวังไม่ได้ ให้ชีวิตของฉันดีขึ้นสักนิดก็ยังดี ฉันอายุสิบเจ็ดแต่เหมือนอายุห้าสิบเจ็ดเลย จนในวันเกิดครบอายุสิบแปดของฉัน ทอมพาฉันไปกินข้าวเย็นที่ร้านอาหาร ว้าว ทอมที่นี่สุดยอดไปเลย นายจ่ายไหวได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องสนหรอก ฉันแค่อยากทำอะไรพิเศษให้เธอบ้าง
อาหารที่นี่อร่อยมาก และฉันไม่เคยเห็นคนสวยๆมากันเยอะขนาดนี้ในชีวิต หลังกินมื้อเย็นไปสักพัก ทอมขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ขณะที่ฉันเต้นรำอยู่ในลานกว้าง ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหาฉัน
ช่วยบอกทีเธอะว่าคนที่เพิ่งทิ้งคุณไปไม่ใช่แฟนคุณใช่ไหม
เขาไม่ได้ทิ้งฉันแค่ไปเข้าห้องน้ำ และไม่ เขาไม่ใช่
เฮ้ยรู้ไหมว่าผมกลั้นหายใจมานานแค่ไหน
นายดูจะเวอร์เกินไปหน่อยนะเนี่ย
น่ารักใช่ไหมล่ะ ไปเต้นด้วยกันไหม
ฉันว่าฉันเต้นแทงโก้ไม่เป็นหรอกนะ
เชื่อผมเธอะไม่มีใครเต้นเป็นหรอก ผมชื่อแลนนะ
เขายิ้มจนฉันยิ้มตามและปฏิเสธไม่ลง เขารู้วิธีการเต้นแทงโก้ และฉันทำตามเขาอย่างลื่นไหล พอเพลงจบฉันหัวเราะจนแทบหยุดหายใจ และเห็นทอมกำลังรอฉันอยู่ สนุกมาก ขอบคุณนะ ต้องไปแล้ว
ผมอยากเจอคุณอีกอะโทรหาผมนะ แล้วก็บอกเพื่อนของคุณด้วยว่าผมจ่ายค่าอาหารให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ทอมโกรธมาก
เจ้าแลนนั่นนิสัยเสียสุดๆเลย ชอบโปรยเงินไปทั่ว ใครขอให้เขาจ่ายให้กันล่ะ ฉันต้องไปคุยกับเขาสักหน่อยละ
ไม่เป็นไรทอม ยังหงุดหงิดเลยนะ นายรู้จักเขาเหรอ
ใครบ้างล่ะที่ไม่รู้จักเขาน่ะ พ่อเขาเป็นคนมีชื่อเสียง และแลนก็ได้เป็นคนสืบทอดมรดก
คืนนั้นฉันหาข้อมูลของแลน แต่ไม่ได้โทรหาเขา ฉันกับเขามันคนละโลก และฉันก็ไม่ว่างมีแฟนด้วย แต่แลนก็สืบจนรู้ที่อยู่ฉัน และเริ่มส่งดอกไม้กับช็อกโกแลตมาให้ฉันทุกวัน เย็นวันหนึ่งแม่อาการแย่ลงจนต้องกลับเข้าโรงพยาบาล แต่หมอไม่รู้ว่าปัญหารอบนี้คืออะไร หลังจากอดนอนมาหลายคืน ฉันออกไปสูดอากาศนอกโรงพยาบาล แล้วก็บังเอิญเจอกับแลน
คุณไม่รับสายผมและคุณก็ไม่อยู่บ้าน ผมขอโทษ ผมนึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเลยส่งคนไปตามหา
จู่ๆ ฉันก็ร้องไห้ออกมา เล่าอาการป่วยของแม่ให้เขาฟัง แลนโทรหาหลายๆ คนแล้วบอกว่าแม่ของฉันจะถูกย้ายตัวไปยังโรงพยาบาลเอกชน อะไรนะ พวกเราจ่ายไม่ไหวหรอก
แต่ผมไหว แม่คุณจะได้รับการรักษาจากหมอที่ดีที่สุด เราจะหาวิธีรักษาให้เธอ ไม่ต้องการแบบนั้นเหรอ
ใช่สิ แต่ฉันจะยอมรับได้ยังไง มันมากเกินไป
ผมทำไปแล้ว ผมชอบเธอจริงๆนะมารีน่า ผมไม่ได้ตามจีบเธอเพราะความสนุก ให้ผมดูแลคุณเถอะ
ฉันโล่งใจมากๆที่ได้ยินคำพูดแบบนั้น มีใครบางคนที่จะดูแลฉัน หมอคนใหม่ให้แม่ได้เข้ารับการรักษาแบบทดลอง และเพียงแค่สามเดือน เธอก็หายขาด ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันปาฏิหาริย์ ขอบคุณมากนะแลน ฉันจูบเขาโดยไม่คิดอะไร ไม่นานหลังจากนั้นฉันกับแลนก็คบกัน และทุกนาทีที่อยู่กับเขามันก็เหมือนฝัน และวันหนึ่งเขาก็ให้สร้อยคอเพชรกับฉันและขอให้ฉันย้ายไปอยู่ด้วย ก่อนฉันจะตอบตกลง
หา เธอเพิ่งคบกับแลนได้ไม่กี่อาทิตย์เองนะ
แต่ฉันรู้จักเขามาหลายเดือนแล้ว แม่อาการดีขึ้น น้องๆก็โตแล้ว ทอมเขามอบชีวิตคู่ที่ฉันควรจะได้
ถ้าเธอต้องการแบบนั้นฉันก็ยินดีด้วย แล้วเธอจะต่อมหาลัยไหนอะ
อืม ฉันไม่แน่ใจว่าจะเข้ามหาลัย จบม.ปลาย ฉันย้ายไปอยู่กับแลน และใช้ชีวิตหรูหรา แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แลนทะเลาะกับพ่อแม่ยกใหญ่ พวกเขาจะเลิกให้เงินแลน ตอนนี้เขาโกรธและเครียดตลอดเวลา ฉันว่าจะหางานเพื่อช่วยเรื่องเงิน
คุณเนี่ยนะจะช่วยผม ตลกเป็นบ้า คุณเกือบจะเรียนไม่จบมปลายด้วยซ้ำ จะหางานอะไรทำได้
ไม่เห็นต้องพูดแรงขนาดนี้ ฉันก็แค่อยากจะ
คุณนั่นแหละตัวปัญหา พ่อแม่จะตัดผมออกจากกองมรดก เพราะว่าจะให้ผมคบกับลูกสาวคู่ค้าทางธุรกิจ แล้วรู้ไหม ผมว่าคุณไม่คุ้มพอจะให้ผมเสียทุกอย่างหรอกนะ
แลนเลิกกับฉัน และให้เวลาสองวันในการย้ายออก ฉันอายมาก และไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ ฉันเลยกลับบ้านโดยอ้างว่ามาเยี่ยมจนกว่าฉันจะคิดอะไรออก ฉันดีใจได้พบกับครอบครัวอีกครั้ง การอยู่บ้านมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากกลับมาอยู่แบบนี้อีกแล้ว แต่ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทอมโทรหาฉัน
มารีน่า ฉันอยากให้เธอช่วย ฉันเข้ารอบสุดท้ายของการได้ทุนการศึกษา และต้องกล่าวสุนทรพจน์ในงานกาล่า
วิเศษไปเลย
มันต้องพังไม่เป็นท่าแน่ ฉันเกลียดงานแฟนซี แล้วก็พูดสุนทรพจน์ได้ห่วยสุดๆเลย มากับฉันหน่อยนะ
ฉันไปด้วย ฉันช่วยเขาเลือกสูท ช่วยฝึกซ้อมการพูด ในคืนวันกาล่าเขาแต่งตัวดูดีมาก วินาทีที่เราเดินเข้าอาคาร ฉันแจ็คพอตแตก ที่นั่นเต็มไปด้วยคนรวย ทอมกับฉันนั่งข้างนักธุรกิจที่บริจาคเงินให้มหาลัยหลายล้านทุกปี ใช่ เขาแก่กว่าฉัน สิบห้า ปี แต่ฉันไม่สน หลายสัปดาห์ต่อมาทอมชวนฉันไปกินข้าวเพราะเขาได้รับทุนการศึกษา
เอาข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวสองจานครับ ขอบคุณนะที่มางานกาล่า ถ้าไม่มีเธอฉันทำไม่ได้แน่
ไม่มีฉันก็ทำได้ นายเจ๋งมาก ทอม และนายสมควรได้รับมันมากกว่าที่คิด เอิมโอเคไหม ตานายกระตุกใหญ่เลย
มารีน่า ฉันรักเธอ
ทอม อย่าพูดดีกว่า
ไม่ ฉันต้องพูดตอนนี้ ฉันรักเธอตั้งแต่ตอนมสองแล้ว แต่เธอไม่เคยสังเกตเลย และตอนนั้นแลนซ์ก็เข้ามา แต่ตอนนี้เธอโสดแล้วสินะ และฉันได้ยินว่าเขากำลังคบกับคนอื่นอยู่
ใช่ แต่ฉันทำไม่ได้
ทำไมล่ะ ฉันไม่ดีพอสำหรับเธอเหรอ
เปล่า ไม่ใช่ นายดีสำหรับฉัน ทอม แต่นายควรเจอคนที่ดีกว่านี้ ฉันแค่ไม่รู้สึกเหมือนที่นายเป็น ฉันขอโทษ แล้วฉันกำลังจะบอกนายว่าฉันมั่นแล้ว
ฮะ กับใคร
วิลเลียม ผู้ชายที่นั่งข้างเราในงานกาล่า
ผู้ชายรวยๆที่แก่กว่าพวกเราเด้อเหรอ จริงจังไหมเนี่ย เธอจะบอกว่าเธอรักเขางั้นเหรอ มองตาฉันแล้วพูดสิ
ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรกับนาย
เพราะเงินใช่ไหม มารีน่า เธอช่วยรอและให้โอกาสฉันได้ไหม
ไม่ รอไม่ได้ ฉันไม่อยากให้เป็นเรื่องของดวง เรื่องหนึ่งที่ฉันเรียนรู้คือเงินเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าปลอดภัย ถ้านายจน นายจะถูกบังคับให้ย้ายออกจากบ้าน นายจะดูแลคนที่นายรักไม่ได้ แล้วนายจะต้องทำงานจนตายเหมือนฉันกับพ่อ แต่นั่นก็ยังดีไม่พอ ไม่มีใครอยู่รอดได้แค่เพราะรัก เงินต่างหาก และฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีเงินอีก
รู้อะไรไหม ถ้ามีคนบอกว่าโตมาเธอจะเป็นผู้หญิงที่เสพติดเงิน ฉันคงไม่เชื่อพวกเขา และต่อยพวกเขาสักหมัดหนึ่ง แต่ฉันว่าฉันคงคิดผิดไปหน่อยแล้วล่ะ
ฉันโกรธมาก ฉันตบหน้าทอมแล้ววิ่งหนีออกมาทั้งน้ำตา เขาไม่มีสิทธิ์มาตัดสินฉัน อาทิตย์ต่อมาฉันแต่งงานกับวิลเลียม และพบว่าเขามีลูกวัยแปดขวบชื่อแอลิสัน เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน เธอจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแล ดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยชอบฉัน อาทิตย์แรกเธอแกล้งฉันหลายครั้ง แต่ฉันก็พยายามเป็นมิตรกับเธอ และให้แมวเป็นของขวัญ
อีกลิ่นเหมือนแมว หนูแพ้พวกมัน เดี๋ยวเราตั้งชื่อมันว่ามารีน่าได้ เพราะว่ากลิ่นมันเหมือนคุณ และหนูเกลียดคุณ
เช้าอีกวัน ฉันเห็นแอลิสันนอนกอดลูกแมวอยู่ใกล้ๆตัวเธอ และคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักมาก ฉันเจอแอลิสันอยู่หน้าประตูของฉัน
หนหนูกลัวเสียงฟ้าผ่า
จะรู้สึกดีขึ้นไหมถ้านอนด้วยกันเด็กน้อย เธอกระโดดขึ้นเตียงเพื่อไม่ให้เธอสนใจเสียงฟ้าร้อง ฉันเลยเล่าเรื่องที่เคยแต่งให้น้องชายฟัง หลังจากนั้นฉันกับแอลิสันก็สนิทกัน ผ่านไปหลายปีฉันรักเธอเหมือนกับลูก ฉันใช้เวลาทำให้เธอมีความสุข วันหนึ่งฉันเห็นวิลเลียมอยู่ในห้องโถง ข้างๆมีผู้หญิงต่างชาติจับมืออลิสันอยู่ เกิดอะไรขึ้น
นี่แม่ของเอลิสัน เธอจะพาเอลิสันไปฝรั่งเศส นับจากนี้เอลิสันจะไปอยู่กับเธอ
ฮะ ฝรั่งเศส ไม่ คุณจะพาเธอไปจากเราแบบนี้ไม่ได้ หลายปีที่ผ่านมาคุณไปอยู่ไหน
เป็นแค่พี่เลี้ยงยังมาปากดีถามคำถามกับฉันนะ ไปเถอะเอลิสัน
แอลิสัน เดี๋ยวก่อน ที่รัก หนูต้องการแบบนี้จริงๆเหรอ หนูอยู่กับฉันไม่มีความสุขเหรอ
ใช่ค่ะ หนูมี แต่มารีน่านั่นแม่หนูนะ หนูอยากจะอยู่กับแม่
แต่มันต้องมีทางอื่นสิ หนูไม่เห็นต้องไปไกลเลย ขอร้องได้โปรด วิลเลียมรั้งฉันไว้ อลิสันมองฉันอย่างเศร้าๆเป็นครั้งสุดท้าย ฉันรู้สึกเหมือนว่าใจฉันจะแตกสลาย หลังจากนั้นฉันก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านหลังใหญ่ที่ว่างเปล่า มีแต่สิ่งของที่ไม่มีความสุขหรือความหมายอะไร บางอย่างในตัวฉันแตกสลาย ฉันคิดถึงชีวิตเก่าๆ ถึงเมื่อก่อนฉันไม่ค่อยมีอะไร แต่ฉันก็ตื่นมาอย่างมีความหมายและทุกคนก็รักฉัน หนึ่งเดือนต่อมาฉันขอวิลเลียมหย่าและกลับมาที่บ้าน ฉันดีใจที่ได้กลับมาอยู่กับครอบครัว หัวใจฉันถูกเติมเต็ม ฉันเริ่มหาวิทยาลัยชุมชนและงานพาร์ทไทม์ และได้งานเป็นผู้ช่วยร้านดอกไม้ เย็นวันหนึ่งหลังปิดร้าน ฉันเดินชนเข้ากับคนคนหนึ่ง โอ้ พระเจ้า ทอม
มารีน่า โอเค ฉันแค่แกล้งทำตกใจนะก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเธออยู่ที่นี่
ฉันเข้าไปสวมกอดเขาแล้วร้องไห้เหมือนเด็กก่อนที่เขาจะกอดฉันคืน การได้คุยหลาย ๆ อย่างกับทอมทำให้ฉันภูมิใจในตัวเขามาก เขาเป็นนักกีฏวิทยาและมีรายการเป็นของตัวเอง
และในตอนนั้นฉันก็เจอผึ้งสายพันธุ์ใหม่มันน่าทึ่งมากเลย
เขาท่องไปรอบโลกเพื่อหาแมลงสายพันธุ์ใหม่ เราได้เจอกันทุกครั้งที่เขามาเยี่ยม จนฉันเกิดตกหลุมรักเขา หลังฉันเรียนจบเขาก็ขอฉันแต่งงานฉันตกลง
แต่งงานกับฉันนะ
เขาพาฉันไปบ้านสวย ริมหาดในวันหยุด จนกระทั่งเขายื่นกุญแจให้ฉัน
นี่เป็นของเธอมารีน่า เธอจะพาคนอื่นมาอยู่ด้วยก็ได้นะ
ฮะ ทอม ไม่ ฉันเปลี่ยนไปแล้ว จริงนะ ฉันต้องการแค่นายไม่ใช่เงินหรือบ้านริมทะเล
ฉันรู้ ตั้งแต่ตอนที่ฉันพูดเรื่องแย่ๆกับเธอเมื่อหลายปีก่อนแค่เพราะว่าฉันรู้สึกแย่ และฉันเข้าใจว่าทำไมเธอถึงคิดแบบนั้น เพราะสิ่งเดียวที่ฉันต้องการคือการทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น แต่ก่อนอาจจะไม่ได้ แต่ตอนนี้ได้แล้ว เธอเคยเล่าเรื่องของตัวเองให้ฉันฟัง และฉันก็จินตนาการว่าเราอยู่ที่บ้านริมทะเลด้วยกันมาตลอด แล้วเราก็อยู่ด้วยกันที่นี่แล้ว
ฉันรักนายนะทอม
ฉันก็รักเธอมารีน่า